ไปเที่ยวกันดีกว่า ไปเที่ยวยังไงเนี่ย โอ้รถติดโตแดงเถือกทั้งเส้นเลยไปเที่ยวยังไงวะเนี่ยโอ้ย ไปสู้เขา เราต้องสู้ การท่องเที่ยวของเราต้องสำคัญเสมอ <laughs> พาพี่มาเข้าวัดเหรอคนบาปหนาๆอย่างพี่เนี่ยนะเริ่มร้อนตัวแล้วใกล้ถึงแล้วจุดหมายแรกนะครับห้ามเข้าเด็ดขาดกำลังรื้อถนนอะไร ยังไง แล้วมายังไงอะเรามาทะลุที่อัมพวาได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็ ก็ นานค้างเลยเห็นไหมคิดไม่ออกเรามาโผล่ที่วัดจุฬามณีได้ไงไม่รู้นะครับก็หวังว่าจะมาแบบ ทำบุญผ่อนคลายอะไรนิดหน่อยอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับเพราะคนข้างๆบอกมา <laughs> คนบาปหนาๆอย่างเราจะทำบุญลงไหมเนี่ย <laughs> เริ่มร้อนตัวแล้วเข้าวัดนะครับเดี๋ยวไปเจอกันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับในวัดจุฬามณี เห็นไหมครับหลังคาหลังคาสารวัตรก็ไกลพอสมควรแหละอะมาก็เป็นที่หนึ่งของอัมพวานะครับที่เขาแนะนำว่าต้องมากันต้องมากันนะครับวัดจุฬามณีนะครับก็มี อะไรนะมีท้าวเวสสุวรรณใช่ไหม นะครับประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวัดจุฬามณีเป็นยังไงบ้างโอ้คนเยอะมากนะครับ คนเยอะมากก็ระมัดระวังตัวแล้วกันแล้วกัน สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคู่คู่คนไทยนะครับก็นี่เลย แผงลอตเตอรี่นะครับเอาไว้เสี่ยงโชคกันแล้วกัน โอ้ไม่มีดอกไม้ธูปเทียนนะครับน่าจะเป็นการไหว้แบบใช้ดอกไม้เนาะลดกลิ่นลดมลภาวะนี่คือดี คิดยังไงพาพี่มาทำบุญ
ก็จะได้บุญไงคะทำบุญก็ได้
เรา โอเคโอเคคนบาปหนาๆอย่างที่นี่ จะได้ดีหน่อยประวัตินะครับเท่าที่รู้มานะครับวัดจุฬามณีนะครับสร้างมาตั้งแต่โอ้ย สมัยกรุงศรีอยุธยาหรือเปล่า
เอาเท่าที่ทราบประวัติมาหันไป
ก็แค่นั้นแหละ <laughs> ไม่ทำการบ้านอะไรเลยเรา เมื่อกี้นะครับก็เข้าไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณเนาะก็ไม่ถ่ายรูปไม่ให้ถ่ายวิดีโออะไรประมาณนี้ก็ทำตามกฎนะครับก็ไม่ได้ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูเนาะก็ขากลับก็ก่อนที่จะกลับ
หาลุงให้หน่อย
มาแวะคาเฟ่เล็กๆบนหลังรถรถนิยมแคมป์รถนิยมแคมป์คาเฟ่
เนี่ยตรงนั้นน่ะเห็น
ไม่ได้ภาพมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็เสียใจด้วยเสียใจด้วยนะจ๊ะก็ใครที่จะมาก็เออเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะครับเขาไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้ถ่ายวิดีโออะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มาไหว้เพื่อความสบายใจนั่นแหละนะครับคนค่อนข้างที่จะเยอะเยอะมากอะไรนะฮะ
ก็ถ่าย
ใช่ใช่ก็เห็นอยู่แต่ว่าเขาเออเราก็จะไปถ่ายวิดีโอมันก็โจ่งแจ้งไป เออ เราอุตส่าห์มานะ
ไปทำขาย
ใจดำไม่ดี
ใช่ครับเอาไปพิมพ์อะไรแล้วก็ไป อ่าหลอกลวงอะไรเงี้ยครับ
พูดง่ายๆว่าเดี๋ยว คนเอาไป <laughs> ทำภาพลักษณ์ไม่ดีแล้วกันเนาะ นะครับก็ให้ความร่วมมือดีกว่าเนาะ เขาไม่ได้มีกฎห้ามเนาะเขาแค่ขอความร่วมมือใช่ไหมครับโอเคโอเคก็ ก็มาแล้วกันนะครับก็ใครคิดว่ามาเที่ยวทั้งทีก็มาไหว้นะครับสิ่งที่คนแถวนี้นิยมเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ สาธุอ่าละรวยแล้วนี่
อ่า แล้วหนึ่งศูนย์พี่ไปด้วยดิ
ไม่ <laughs> ไหวไม่ไหว
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ไม่เคยซื้อเลยในครั้งแรกเลย
ครับโชคดีโชคดี
ครับ จากไหว้พระมานะครับก็เดี๋ยวไปหาที่พักกันก่อน นะครับว่าจะได้ที่ไหนเอ่ยโอ้ร้อนมากร้อนสุดๆร้อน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  <laughs> มาถึงแล้วนะครับก็ที่พักคืนแรกของเรานะครับก็คือเทียนหอมอัมพวารีสอร์ทเทียนหอมอัมพวารีสอร์ท
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับใช่ครับ
จองไว้ไหมคะ เชิญพักได้
ครับผม
สีรู้
ทำไมท่านั่งเป็นอย่างนั้นนะจองไว้ครับเป็นไม่ได้ใช้ชื่อจริงมั้ง
ค่ะคุณสุภาพรชัยชื่อนี้แหละ
ใช่ใช่ไหม
ห้องไป
รอเราอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ มาก็พักในห้องแอร์ก่อนเลยบรรยากาศน่าจะดีนะที่นี่นะห้องเล็กๆไซส์ S ไม่ใช่อะไรหรอกเหลือห้องเดียวตอนจองเหลือห้องเดียวหลังจากที่ดื่มน้ำมะพร้าวอันสดชื่นอันหอมกรุ่นนะครับก็ไปดูที่พัก เรามาดูที่พักของเราคืนนี้กันนะครับเทียนหอมอัมพวารีสอร์ทเราก็จะได้ห้องเบอร์ เอส สอง เอส สอง เอส สอง นะผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันว่า เอส สอง มีอะไรบ้างเริ่มจากนี่เลยห้องไม่ได้ใหญ่เนาะเป็นห้องไซส์เล็กนะครับไซส์ S S M L นะครับก็เข้ามาก่อนเลย ห้องไม่ได้ใหญ่มากนะครับเป็นห้องไซส์ S นะครับเตียงก็จะเป็นเตียงประมาณห้าฟุต ห้าฟุตนะครับก็นอนได้สองท่านที่นั่งทีวีตู้เสื้อผ้า มีเครื่องทำน้ำอุ่นครับ ที่รีสอร์ทช่วงเวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับก็จะมีบริการนะครับชมหิ่งห้อยนะครับทุ่มหนึ่งฟรีนะครับน่าจะเป็นเรือลำนี้แหละนะครับตอนหนึ่งทุ่มแต่ว่าเราคงจะไม่ได้ไปเนาะเสียดายจังโอ้โหตรงนี้น่าจะเป็นที่ทานข้าวนะครับทานข้าวตอนเช้าบรรยากาศดีมากนะครับบรรยากาศริมแม่น้ำเลยนะครับนี่บริเวณด้านหลังตรงกลางนะครับจะเป็นสระว่ายน้ำนะครับแล้วก็มีเป็นที่พักนะครับลายล้อมสระว่ายน้ำเลยนะครับทรงแต่ละไซส์นะครับ เอส เอ็ม แอล นะครับก็จะใหญ่ขึ้นตามลำดับแหละ เชือก ขาดระวังเชือกขาดระวังโซ่ขาดระวังระวัง เป็นห่วงชิบหายเลย <laughs> ตัวเล็กๆเองไม่เป็นไรหรอกตัวเล็กๆระวังระวังระวัง ตอนนี้บรรยากาศยามเย็นเนาะแดดลมลมตกโอ้บรรยากาศดีมากนะครับแต่ว่าคนเยอะมาก ร้านค้าร้านขายนะครับตอนเย็นก็จะเป็นการนั่งเรือชมหิ่งห้อย ตอนเด็กเคยกินกันไหมขนมปลาขนมใบไม้อย่างเงี้ย เหลืองๆทำมาจากแป้งล้วนๆเห็นคนต่อคิวเยอะมากเลยมีกรอบน่าจะอร่อยนะน่าจะอร่อย
กล่องละยี่ห้าห้ากล่องร้อยค่ะ
มีกรอบกล่องละยี่สิบห้าสี่กล่องร้อย เออห้ากล่องร้อยห้ากล่องร้อย
ยี่ห้าบาทค่ะ
มีกรอบแม่เล็ก ข้างหลังเรานะครับมีจระเข้ย่างด้วยเนาะกินไหมจระเข้ย่างน่ากลัว
ปลาหมึกครับ
เอาไข่ปลาหมึกชุดหนึ่งครับ
เล็กใหญ่จ้าอันนี้ใหญ่ค่ะ
ใหญ่เหรอเอาใหญ่เล็กเอาเล็กเนาะ
อันนี้เล็กค่ะ
เอาเล็กครับมาจะกินหลายๆอย่างหน่อย
ได้ครับตาลสดจะไหมครับ
เอาขวดหนึ่งครับน้ำเปล่าขวดหนึ่งอันนี้น้ำตาลสดขวดหนึ่ง
เนี่ยเป็นวุ้นเลยครับ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเอาเย็นๆให้เลยครับ
นี่ไข่หมึกได้ไข่หมึกไปแล้ว แล้วก็ได้น้ำตาลสดด้วย ไข่หมึกกับน้ำตาลสดตอนนี้เป็นเทศกาลตามหาของกินไส้กรอกโบราณนี่น่าสนใจ
หมูคล้ายๆ
เอาอันนี้อันหนึ่งอันนี้อันหนึ่งครับ
ค่ะใส่น้ำจิ้มเลยหรือแย่งคะ
อย่าแยกครับ
ค่ะ
กรอกนะครับเขาเรียกว่าไส้กรอกอ่ะ
ไส้กรอกโบราณคล้ายๆแฮกึ้นนะคะ
อ๋อ
บางคนก็เรียกอะไรกล้วยบะค่ะ
ข้างในผมใส่อะไรข้างในอ่ะ
ข้างในอันนี้เป็นหมูเผือกต้นหอมแครอทอันนี้ก็จะเป็นกุ้งผสมหมูอะค่ะ
อ๋อโอเค หมูเผือกกันละสิบบาทแล้วก็กุ้งกันละสิบห้าบาทกุ้งไว้จะแพงหน่อยไปต่อไปตามหาของกินกันเหรอ มาเดินตอนเย็นข้อดีมันบรรยากาศมันไม่ร้อนนี่แหละบรรยากาศไม่ร้อนนะครับบรรยากาศไม่ร้อนแต่เหงื่อเต็มตัวเลยไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน <laughs> ไม่ร้อน แต่เหงื่อเต็มตัวเลยของกินเยอะมากหลากหลายนะครับนี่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 น้ำตาลแผ่น เคยเห็นไหมสควิดเกม ลูกชิ้นเอ็นเอ็นล้วนๆ
ไม้เท่าไหร่คะ สี่สิบบาทจ้าไอเนี่ยหอยเชลล์ไม้ละสี่สิบ
หอยเชลล์เสียบไม้ก็มี ร้านข้าวแกงก็โอ้โหคนนั่งเยอะมาก เข้ามาทำไมนี่ไม่รู้เรื่องรถเก๋งรถยนต์เนี่ยฮะ เข้ามาทำไม <laughs> ผมผมผ่านมาเมื่อกี้นี่แหละมาสวนกระแสเขา
ที่แบบเขาแก่แล้วก็แบบ
ปูแกะ ได้ปูนึ่งนะครับ ร้อยห้าสิบบาทร้อยห้าสิบก็มีสองร้อยห้าสิบก็มีสามร้อยห้าสิบก็มีดูใส่ อุ้ยน่ากินมากเลย ปลาทูตัวเบลอ ปลาทูเยอะมากปลาทูหอมเขาแพ็คไว้ขายอะไรแบบนี้นะครับกุ้งหมึกย่างนี่ก็มีนะครับ เยอะแยะมากมายของกินเยอะมาก หมึกในบอมไม่หลายกาด
เอาแปดสิบตัวหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วต่อด้วยอะไรพี่บอม
เก้าสิบตัวหนึ่ง
เก้าสิบตัว
เอาใครแบบกลวยฝั่งนู้นออกนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ของโปรดเขาของโปรดเขาหมึกย่างของเขาเลย มาต่อไปนี้ก็ซื้อได้เยอะแยะแล้วก็ต้องหาที่กินดีกว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาเผาปลาเผาปลาเผา โหน่ากินมากปลาเผาน่ากินมาก โทษโทษครับโทษครับ ครับตอนนี้ <laughs> ตอนเย็นนะแต่แต่ <laughs> ไม่ร้อนนะครับแต่ว่าเราเดินในบรรยากาศที่มันอบอ้าวนิดๆที่มันค้างอยู่นะครับในตอนกลางวันก็ร่างกายแบบเหงื่อออกเยอะมากนะครับแต่ไม่มีแดดนะตอนนี้เราจะโซยกันก่อนนะครับนะครับขอกินกันก่อนเสร็จแล้วนะครับ เราคิดว่าจะไปดูหิ่งห้อยนั่งเรือดูหิ่งห้อยทำให้มันครบมาแล้วให้อย่าให้มันเสียเที่ยวอาจจะได้กิน มานะครับดูท่านั่งก็รู้แล้วว่า <laughs> สบายแค่ไหน หลังจากที่เราไปเหมามานะครับนี่ชิ้นแรกคือชิ้นปลากายปะ อร่อยมากอร่อยน้ำจิ้มดีอร่อยนี่มาดูนี่ ปลาหมึก นี่ตัวละแปดสิบบาทนะครับเลือกได้นะว่าจะเป็นหมึกไข่หรือไม่หมึกไข่ราคาก็จะไม่เท่ากันนะ มาปลาหมึกเนี่ยจะมีข้อแตกต่างคือสดหรือไม่สดแล้วก็น้ำจิ้มจะออกรสชาติแบบไหน อืม ปลาหมึกสด น้ำจิ้มก่อน ออกเปรี้ยวกลมนิดนึง รวมๆก็ย่างร้อนๆ กับฟอนน้ำจิ้มประมาณนี้น้ำจิ้มออกเปรี้ยวเลยนะ เปรี้ยวนิดนึงนะครับอร่อย อร่อยเพราะปลาหมึกมันสด หมึกสดมากอืม เวลิกูดไส้กรอกไส้กรอกโบราณ ก็เพิ่งเคยเห็นนะนะครับ เอ่อเจ้าของร้านบอกว่าเหมือนร้านเหมือนแฮกึ๋นเหรอ มีไส้เผือกไส้หมูอะไรประมาณนี้ จะออกเหมือนห้อยจอ หอยจอหรือห้อยจอนั่นแหละคล้ายๆกันแต่ว่าไส้มัน texture มันจะไม่เหมือนกัน อืม อร่อยคล้ายๆห้อยจอแหละแต่ว่ารสชาติมันจะแตกต่างเพราะไส้มัน texture มันไม่เหมือนกัน คือว่าอร่อยเด็ดใหญ่ไหมใหญ่กินไหมกินไหมกินไหมเออ อืม อร่อยขอกินกันก่อนนะจ๊ะ นะขอกินกันก่อนแล้วกินแล้วก็เที่ยวต่อกลับที่พักนอน นะมาจ้ากินกินกินเที่ยวกินเที่ยวกิน ของของของคาวเสร็จก็ต้องต่อด้วยของหวาน นี่ กล้วยโดนทับนะกล้วยโดนทับ ไม้เท่าไหร่นะ
ไปละห้าจ้ะ
กล้วยโดนทับไม้ละห้าบาท ไม่ใช่กล้วยทับธรรมดากล้วยโดนทับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> สมใจเขาละ เอาสวย
เอา
สวยเร็วสวยอร่อยไหม
อร่อย
เป็นไงรสชาติหวานกล้วยมันต้องหวานอยู่แล้วอุ้ยร้อน
หวาน
มา อืม ร้อนร้อน กล้วยหอมหอม น้ำจิ้มหวานหวาน นอ อร่อย รสดี อร่อยมาก หาให้ร้อนนะ กินร้อนๆนะอร่อย อร่อยมาก อืม อืมอืมอืมอร่อย อร่อยมาก เอาไหม เอาเอาสองที่ครับ
ได้เลยครับร้อยยี่สิบบาทครับ
ดูหิ่งห้อยนะครับก็สองคนร้อยยี่สิบบาทมีตั๋วมีอะไรไหมครับไม่มีเหรอ โอเค งั้นรออยู่ตรงนี้รอรอรอขึ้นเรือ บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับก็จะมีแสงไฟแสงอะไรเงี้ย Amphawa เราก็จะนั่งเรือดูหิ่งห้อยกันเนาะแถวสองใช่ไหมครับเชิญครับ
ตามมาเลยครับ
มา
มันจะชอบเกาะอยู่บนต้นลำพูนะฮะ
ไม่ใช่ไฟคริสต์มาสนะ